อยู่กับผม aKizt Channal อากิจคนเดิมมากับเกม AFK Arena ด่านที่ 23-25 นะครับ เข้ามาดูตัวละครกันเลยนะครับ ว่าใช้ตัวละครอะไรบ้างในการผ่านด่านนี้นะครับ ตัวแรกนะครับ น้องเทซี่ ตัวที่ 2 น้องทาริน ตัวที่ 3 หลวงพ่อลูเซียส ตัวที่ 4 เด็กแว้นโลแวน ตัวที่ 5 นางพญาเซมิล่านะครับ โอเคเข้าไปดูกันในเกมเลยนะครับว่าเล่นยังไงนะครับ ด้วยความเร็วคูณ 2 นะครับ ตอนนี้ตบลงอย่างเดียวเลยครับ ลูเซียสกลางโล่ครับ หลังจากนั้นโลแวนกลาง ulti เซมิล่าปล่อยพลัง ulti นะครับ เพื่อลดพลังแล้วก็เทซี่เปิดหลับทั้งทีม แล้วก็ลูเซียสกลางโล่อีกรอบนึง เรียบร้อยครับผม ทั้งทีมเขาไปลงคุยกับร่างมะม่วงเลยนะครับ งั้นเราเข้าไปดูในเกมเลยว่าวางตัวละครยังไงนะครับ แถวบนนะครับเป็นน้องเทซี่นะครับ ส่วนแถวหน้าล่างเป็นทารินนะครับ ส่วนแถวหลังบนนะครับเป็นลูเซียสนะครับ ส่วนแถวหลังกลางเป็นเด็กแว้นโลแวนนะครับ ส่วนแถวหลังล่างนะครับเป็นนางพญาเซมิล่านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม aKizt Channal ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ